เป็นประเด็นเป็นปัญหาบทสรุปของเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่หลายคนบ่อยากให้เกิดขึ้น และหนึ่งในนั้นผมก็บ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ และผมได้ระมัดระวังตลอดนะครับกับเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา บ่ว่าจะเป็นการเข้ามาชมคลิปในช่องคนมักหมอลำ หรือการกดใจกดไลค์ รวมไปถึงกดแชร์และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปของคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้เช้านี้ครับพี่น้องครับ มาเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับ คลิปแรกของมื้อเนาะพี่น้อง ตามที่ผมได้เกริ่นมาเบื้องต้นว่ามันมีประเด็น มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วกับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่บ่เข้าไผออกไผก็ว่าได้นะครับ สิ่งที่ผมระมัดระวังที่สุด แต่มันไม่ใช่เกิดขึ้นกับช่องของเฮานะครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องครับ เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ พ่อเอกเพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ เอฟซีทักมาบอกผมว่าบางช่องไลฟ์สดปักหมุดเข้าบัญชีตัวเอง อ้างว่าทำมาลัยวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซี พี่น้องเอฟซีเห็นว่าสมควรบ่ วงเล็บเข้าบัญชีตัวเอง วงเล็บบ่แม่นคนในวงเนาะพี่น้อง หมู่เจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดกับประเด็นนี้นะครับ ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่งในเชิงสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้พูดได้กล่าวมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องเงินเรื่องทองมื้อวานมื้อก่อนผมก็ได้ทำคลิปลงไปนะครับพี่น้องครับ เรื่องนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเป็นข้อครหานะครับ ในช่องของเฮา ผมสิเซฟตัวเองตลอดนะครับ ว่าผู้ใดสิฝากเงินมาลัย สิซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อของชำร่วย ซื้ออิหยังกะอย่า รัตนาภรณ์แบรนด์นี่ หรือว่าเงินมาลัย ผมสิบ่แตะต้องทั้งสิ้นนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ในนามคนแอดมินคนมักหมอลำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผมสิย้ำเสมอ สิบอกเสมอว่าตรงไปหาแม่หน่อยเลยนะครับ บัญชีมนฤดี หรือนะครับ คนที่ไว้ใจได้มากที่สุดก็คือพ่อกานต์ชัย พ่อนนท์นะครับ สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เซาซะ ผู้ใดกำลังคิดสิเฮ็ดนะครับ ถึงจะบริสุทธิ์ใจนะ อันนี้ผมต้องบอกแบบนี้เลยนะ ถึงเจ้าจะบริสุทธิ์ใจนะครับ แต่ครับคนอื่นบ่รู้บ่เห็นนำนะครับ ว่ารายรับรายจ่ายคนนั้นโอนเข้าเท่าใด คนนี้โอนเข้าเท่าใด แม่นบ่พี่น้อง และเจ้าต้องถอนออกมาเท่าใด โอนออกมาทั้งเบิดบ่ มันเป็นข้อครหาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟซีเขาอยากให้อีหล่าด้วยใจ ผมเชื่อนะครับว่า ถึงเจ้าจะบริสุทธิ์ใจ แต่นะครับ อย่าลืม คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะครับพี่น้อง ขนาดอุ๋งอิ๋งคนฮักเป็นล้านนะครับ ก็ยังมีคนติฉินนินทา เพราะฉะนั้นแล้วเฮานะครับ เป็นคนกลางนะครับ ผมแนะนำบ่แตะต้องได้เซาครับ อย่าไปแตะต้องตรงนั้นนะครับ มันบ่ดี มันบ่ถูกบ่ควรหรอกพี่น้องเนาะ เอา ฝากๆ กันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ผู้ใดกำลังทำดีอยู่ก็ทำดีต่อไป แต่เรื่องเงินเรื่องทองเนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เอฟซีหลายคนเขาบ่มักดอกนะครับ เชื่อผมนี่ เพราะฉะนั้นแล้วช่องทางของผมคือไปเลยครับ เจ้าอยากให้ ให้ด้วยใจ ไปหาแม่หน่อยได้เลย โอนไปบัญชีมนฤดีได้โดยตรงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรื่องออกมา เรื่องต่อมาเป็นเรื่องน่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะ แฮ่งใกล้วันเกิดอีหล่าเข้ามานะครับพี่น้องครับ มื้อวานก็ฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเอกแม่หน่อยรวมถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ มีการยกบ้านหลังใหม่แล้วพี่น้องครับ เฮ็ดบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ช่างฝีมือดี ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ตามแบบแปลนที่เคยเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อำนวยอวยพรอวยชัยให้ครอบครัวพ่อเอกและอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ รวมถึงแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีทุกๆ คนนะครับ ผมเชื่อว่าปลื้มใจดีใจ เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้อีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ เพราะอิหยังหรือพี่น้องครับ เพราะเอฟซีแต่ละคนเข้ามาให้กำลังใจนะครับ บ่ว่าสิเป็นการมาเบิ่งคลิปของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางในการสร้างรายได้ของครอบครัวอีหล่า หรือบางคนนะครับสนับสนุนสินค้านะครับ เสื้อผ้าหน้าแพร หรือนะครับบางคนเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นโอนมาลัยให้โดยตรงนะครับ เงินส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอามาสร้างบ้านนี่แหละครับ เลี้ยงดูครอบครัวนี่แหละครับ เฮานะครับเป็นเอฟซี เฮาก็ยินดีในความสำเร็จในครั้งนี้นะครับพี่น้องครับ หวังว่าเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าจะราบรื่นไปด้วยดี บ่เกิดปัญหาคือที่ผ่านมานะครับ เพราะว่านี่คือศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ช่างมืออาชีพ ช่างมาตรฐานก็ว่าได้นะครับ ตามที่เราเห็นบ้านหลังใหญ่ กำแพงอันโตเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นคนมาทำ เพราะฉะนั้นแล้วหลังนี้นะครับ สามห้องนี้ผมเชื่อว่านะครับ ดีแท้แน่นอนนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ผู้ใดอยากโอนมาลัยไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้าบัญชีมนฤดีเท่านั้นนะครับ วันเกิดวันที่ 13 นี้นะครับ อีก 2 มื้อเท่านั้น มื้อนี้ก็เป็นการเตรียมการเตรียมงานแล้วพี่น้องครับ เฮ็ดจั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจกันไปนะครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายมากไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดกิริยาวาจาใดผมกล่าวผิดพลาดเนาะพี่น้อง ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ บ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ มื้อนี้แอดมินก็ติดขัดจมูกแหน่จักหน่อย อย่าว่ากันนะครับพี่น้อง เอา ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ สวัสดีครับ